ครับผมมิสเตอร์ปอนครับ วันนี้เราเล่น Minecraft นะครับ วันนี้เราก็จะเตรียมของ Full Option เพื่อพีหน้าเราจะได้ไปลง Nether Fortress กันนะครับ ครับ มันต้องใช้ชุดเกราะเพชรเยอะไหมวะทำอ่ะ
อืม
ไม่ต้องใช้เกราะเพชรก็ได้ใช่ไหมมึงใช้เกราะอะไรอ่ะทำอ่ะ
เช็คกับเพชรดิ
ก็ใช่ไงแล้ว เวลาจะรีรีโต้ enchant อ่ะ
ใช้สมุดเอาใช้สมุดมาตีบวกเอา
หรอ
อือฮึ ใช่ใช้ทั้งหมด
ใช่ อ๋อใช่ใช่งั้นกูครับ
ดูด้วยจะเยอะขึ้นถ้าใช้ทั้งหมด
โอ้หนังกูหมดแล้วมั้งตอนนั้น
ยังไม่เอาหายดีกว่า
เดี๋ยวกูจะทำดาบด้วย
เพชร
ดาบนี่ครับ เอ้ย ใช้ ใช้โต๊ะเลยใช่ไหมดาบอะ
โลกจะมีอะไรแล้ว
อาจใช้โต๊ะครึ่งนึงก็ได้ใช้โต๊ะไปก่อนก็ได้
แล้วก็รีรี enchant ด้วยไม้ใช่ไหมดาบไม้ใช่ไหมดาบไม้มันแพงกว่าดาบหินดีกว่า หินมันไม่ค่อยได้ใช้อะไรอยู่แล้ว
มาใช้บ้านกูได้บ้านบ้านกูมีอยู่มาใช้บ้านกูก็ได้
lapis นี่ แล้วมันหายากไหม lapis กูลงไปแล้วกูไม่เห็นเลย มันต้องห่าง
ไม่รู้ รู้สึกว่าเจอยากกว่าเพชรอีก
เออเฮียใช่มันก็ดูดิ
อืม
แล้วหนังสือทำไงวะครับไง
หนังสือใช้หนังสือสามเล่มกับ ไม้ เต็มแล้วนี่
เนี่ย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 ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ไม่ใช่มันเนียนตาเรื่อง
เออไม่ไม่กูหมายถึงอันนั้นอะอะไรวะ
นี่คือสมุดบาลานซ์เอชาน
หนังสือ enchant อะ ใช่หนังสือธรรมดา ที่จะเป็น enchant กูขอตัดอ้อยหน่อย
ใช่ใช้หนังเลย
โอเค
โปรเจกต์ไทยนี่น่าจะไม่มีใครใช้หรอกมั้ง
projectile กันดอกธนูเหรอ
โปรเจกต์ไทยกันแรงระเบิด
เอาเหรอ
จากกันแรงระเบิดจากพวกแก๊ส
อ๋อ
เออ
ไม่ใช่หรอกมั้ง ไหนว่าหนังสือนั้นน่ะ ต้องเอาแบบ book นี่เหรอ ฮะดุก
อือฮึ
เอา book นี่เหรอไป enchant อ่ะ จะได้เหรอ
ใช่
เอาอะไรไป enchant อ่ะ
ใช่ใช่ไหมบอก
ใช่กูจะเอาไฟโอเค มึงมีเหรอ
มีมีให้เล่มหนึ่ง
ได้ แล้วมึงจะเอาอะไร protection เหรอ
กูโปรเจคชั่นเนี่ยนะ
นี่ Impaling ไอ้สัตว์ ก็ enchant ไปใช่ไหม enchant แค่ขั้นที่หนึ่งพอใช่ไหมถ้าจะรีอ่ะ
ขั้นสามดิ
เอาขั้นสามรีเหรอ
ขั้นหนึ่งมันจะได้กากนะบอกก่อนนะขั้นหนึ่งใช้ได้นะแต่ได้กากนะ
ไม่ไม่ไม่กูหมายถึงจะรีตัว enchant อ่ะตอนนี้กูได้ impaling ไง
ก็ใช่
เออใช้หนึ่งก็ได้ถ้าจะรีอ่ะ
เออกูจะรี
เราก็ไปล้างสมุด
ใช่กูก็ต้องไปล้างสมุดด้วย efficiency หนึ่งไอ้เหี้ยโคตรกระจอกโคตรกระจอกเลยอ่ะรีแป๊บมันรีไงอ่ะก็แค่นี้เหรอ
เอาของไปใส่แล้วก็กด
ง่ายเหมือนกัน
นี่ปอไฟล์อ่ะปอมามาไฟ
ไหนไหน
ไฟล์พอชั่นกันเล่มสองเล่ม
เอ้ยมึงมีเยอะจังวะ
สามเล่มคุณให้มันแค่นั้นแหละ
Fire Protection Fire Protection Sharpness สามหรอมึงไม่เอาไว้หรอ Luck of Sea
ในสามมีแล้วเอาไปเถอะ
เองั้นก็เหลือแค่ Sharpness สามเอ่ม
เชี่ยรองเท้าหายไปกลางอากาศอีกแล้วมาแล้ว
เอาดีไหมวะ Sharpness สาม
จะมีดาบยังนะมีดาบดีๆยัง
กูมีดาบแล้ว
ดาบ
แต่ยังไม่ได้ enchant อะไรเลยเนี่ยกูมีกูเจอสมุด
ต้อง
Sharpness สามกดมาดูก่อน Sharpness สามอีกแล้ว
นะกูวางครบแล้ว
โอ้ย
โทษโทษ
โอเคอะไรวะ Feather Falling
อ่ามีให้
มีเหรอ
มีมี
ทำไมมึงมีเยอะจังวะ
กูเอนแชร์ไปร้อยกว่าเวลแล้ว
อ๋อ
เกือบสามร้อยแล้วมั้ง
มึงเล่นตอนไหนเนี่ย
เล่นตั้งแต่เมื่อวานแล้วกูเอนแชร์ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
โอเค วินชาร์จสมุดก่อนดีกว่า Power เนี่ย
ไอ้บอสก่อนมึงจะเอา protection ไหมเนี่ย
ทั้งตัวดิ
เห็นแม่ขอไม่เยอะขอทีเดียวแต่ขอขอทีเดียวแต่ขอเยอะเหรอวะ
คนงานมึงโคตรดีเลยดูอย่างชอบ
เร็วๆเอาไฟอีกดิ
ตรงนี้ผมไปเที่ยวฟอลลิงให้อยู่
Projectile Protection โอ้โหกระจอกเอามาล้างเอามาล้างเอามาล้างชึบ
จะมาลงต่อตอนสร้างบ้านแล้ว
ชึบ
เอามาเอามาบอกไปกูโยนให้แล้ว Feather Falling สี่อ่ะ
Protection ไอ วี Protection ไอ วี Efficiency ไอ วี สวยก็ใช้ได้อยู่โอเคดุขอบคุณมาก
ที่มันไม่ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตเลยวะ
พูดอะไรไม่เข้าใจเหรอฟ้า
โอเคฮะเราก็ได้สมุด
ไม่ ห้องห้องที่มึงเก็บมันฝรั่ง
ในการตีชุดเกราะเราครบแล้วนะฮะ ตีชุดเกราะแป๊บ
ห้องที่กลัวมันฝรั่งไปเผาอ่ะฮะแล้วไงต่อ
มึงจะทำห้องอะไร
อคัว
ก็กูไม่แค่เผามันฝรั่ง
ใช้ชีวิต slow life หน่อยดีกว่า
หมวกใช้แค่อคัวก็พอละมั้ง
หมวกอควาเหรอ อ่าไอหมวกใช้ respiration ด้วยนะ
ใช่ใช่เดี๋ยวค่อยหาไง เออ
ไม่ต้องมีลูกสาว
เอ้ย ตี unbreaking ใส่ชุดเกราะก่อน
บอส
แล้วก็รองเท้า รองเท้าต้องใส่ unbreaking ด้วยใช่ไหม
อ่าใส่เพราะว่ารองเท้าพังง่าย
กางเกง ใช่ กางเกงก็ไม่ต้องละมั้ง
ไอ้บอสจะเอาอะไรนะ
หมู ไปเก็บหมูกูไป
อยากไปตกเบ็ด
ไอ้ลูกมึงเก็บหมู
ตกปลา เก็บหมูเชื่อเลยวะ
ลูกสี่สามอ่ะ ใช่ไหมไม่ได้เจอแล้วเราลูกสี่
ยังไม่ฟ
ปิ้งหูมูอ่ะ
ไอ้เชี่ยมันมีอันเบรกติดว่ะ
ปิ้งหมูไว้อ่ะ
มึงวิ่งหมูไว้ใครเอาไปแดกแล้วก็ไม่รู้หมู ไอ้บอสมึงได้แล้วก็ดูซีอย่างน่ะ
ของ
หมูหมูปิ้งหมู
ไอ้บอสไปดิ บอส
แต่ว่า
มันมี
ลูกเหรอ
efficiency สี่ติดไปด้วยแต่ว่า efficiency สี่กูไม่ได้ซีเรียสนะ เอาใช้เลย
ดุก ดุก
ฮะ
กูยืมเพชรสิบเอ็ดเม็ดนะ
ยืมเพชรสิบเอ็ดเมตร
ใช่แล้ว
ทำอะไรชุดก่อนเหรอ
ใช่
ได้ยืมไปดิ
โอเค protection protection อีกแล้ว เจอแต่ protection protection โอ้ฟะเอ้าเอ็นวิว
เอ็นวิวแตกไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย เอ็นวิว
มา
ไม่แตก แตกเฮ้ยกำลังจะชาร์จกำลังตีเลยสัตว์
เดี๋ยวไปเอาวิวก่อน ไฟล์ protection นี่ใส่กางเกงไว้ รองเท้าไม่ต้องหรอกมั้ง
ไม่โคตรเกลือเลยเอ็นวิวไอ้เหี้ย
ไฟล์ protection
อ่าดูเดี๋ยววะ เนี่ยลองดูเนี่ย
เอ้ยตีแล้วนี่หว่า
คือเหล็กรอบแรกเว้ย ดูนี่คือเหล็กรอบแรกที่คอขึ้นมา
งั้นก็ไฟล์ protection ใส่ รองเท้าไป
ควยเหล็กเต็มตัวกูเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
เราอยากได้เหล็กไม่ใช่
ป่าสุดป่าควยแล้ววิ่งทำงานเองวะเนี่ย
นี่ อู้ อู
เรียกว่า
้
ถ้าไม่ทำเองแล้วมันจะกล้ามเนื้อไม่
ดูผมสิทุกคน ดูผมส
ไอ้เหี้ยง่อยง่อย
ิ ชุดเพชรโคตรสวยเลย อู้ โคตรเอาอะ
ไม่ทำเองแต่เป็นง่อย
ถอดไว้ ถอดไว้ เดี๋ยวมีคนมาผือตี
ไฟไหม้แต่รูปไม่ไหม้นี่คืออะไรกัน
บ้านที่มีรูปเพี้ยเนี่ยไหม้ทุกบ้านเลย
เฮ้ยใช่เฮ้ยเหี้ยเลย
<laughs>
เป็นลูกที่ไม่ทุกบ้าน
Protection อีกแล้วสัตว์เอ้ย ดูกันปะหรือว่าครบแล้ว
มันสั่งละ ดูดาบ
รองเท้า protection เอาไหมดู
เออเอาไว้ให้ภูมิก็ได้เอามายืมนะ
เดี๋ยว ยังไม่ได้ enchant
กูไม่เอาให้ภูมิดูทรงด่ากูแน่
ไม่เอาดีกว่าว่ะกู enchant หนังสือเหมือนเดิมแหละ เพราะว่ามันเปลืองเพชรอะใส่ชุดเกราะ โอเค เอามาเลย หลังจากนั้นก็ตีเลยนะฮะ ตีให้เข้ากัน นี่ protection ใช่แล้ว อันนี้แหละ ใช่ไหมวะ โอ้ นี่ใช่สิบเอ็ดวิวมา ตีมา กางเกงตีแล้ว
เชื่อบอกกูเจอแต่ฟาร์มหมูกับฟาร์มไก่ไอ้ฟาร์มหมูอ่ะ เหี้ยโคตรแออัดเลยว่ะ
โอ้ เวลกูหมดแล้วอะ
โอ้ลูตติ้งสองเลยนี่หว่า
ไปแล้ว โอเค เราก็ได้ เอ่อ ชุดเพชร full option แล้วนะ นี่โคตรเท่เลย ครับสำหรับคลิปนี้ก็เราได้ชุดเพชร full option แล้วก็ได้ดาบเทพมาแล้วนะครับ แล้ว อี พี หน้า เราก็จะไปบุกปราสาทพิกลินและ fortress กันนะฮะ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับ บาย